ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้ว
สนามช้าง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพบกับผม Yut Journey นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไป บุรีรัมย์กันนะครับ ซึ่งจะไปดูการแข่งขัน motogp นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวันแข่งขันเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันที่ qualify นะครับ แต่เราไม่ได้ไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูวันแข่งขันกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สระบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ นะฮะ การเดินทางจะเป็นยังไง ติดตามชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามช้างสกิตอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน motogp นะครับ หลังจากที่เราเดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์นะครับ ก็ เดินทางมากันถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับ พิสตาร์ทนะฮะ เต้นะฮะ เต้ก็มานะครับผม แล้วก็กิจก็มาเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมบรรยากาศข้างในกันนะครับว่า บรรยากาศภายในงานนี้จะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ มีรถอีแตนด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอด ตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับ เหมือน อยู่ฮอกไกโดเลยนะครับ <laughs> อะไรนะ ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้ว
สนามช้าง
<laughs> นะครับวันนี้ก็คนก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะ ก็สำหรับกิจกรรมแรกนะครับที่เราจะไปกันนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวจะไป ที่บูธยามาฮ่าพาวิเลียนนะครับ ก็จะเป็นบูธของทางยามาฮ่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่นั่นเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้พวกเราไปเยี่ยมชมกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธยามาฮ่านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะโอ้โหคนเยอะมากนะครับผมดูคันนี้ดิอย่างสวยเลยนะฮะแล้วก็มีนี่โอ้อันนี้เป็นเหมือน simulator นะครับมีน้าแมนมาด้วยนี่เลยนะครับสวัสดีครับเอกอ่าสวัสดีแล้วเราเจอเอกบี
สวัสดีครับ
บี เอ็ม นะครับมาแล้ว
สวัสดีครับพี่ยุทธครับผม
เออมาแต่
เป็นไงบ้างมาถึงนานยังพี่
ฮะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ย
ถึงนานยัง อ๋อ
ไม่ทันหายเหม็นเลย
เฮ้ยแอบตดด้วยเหรอวันนี้
ก็มาพร้อมกันหลังจากที่เราก็ไม่ได้เจอกันมาอู้หลายเดือนเนาะตั้งแต่ผมป่วยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่ผมป่วยผมก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับ
ใช่อ้าวนอนไปแล้ว
ที่เกี่ยวกับการขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ
ใช่ครับก็วันนี้มาเดี๋ยวมาเชียร์ด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่เชียร์เบอร์ไหนเอ่ย
อ๋อ คอตาวาโลครับผมเบอร์ยี่สิบครับผมนะใช่
เออเบอร์ยี่สิบสิครับนะอ่า
ก็ก็แอบเชียร์อ่า Moto ทู ด้วยก็เป็นเจ้าคุโบะเคมิคุโบะ
อ่าครับผม
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างมาถึงเมื่อไหร่พี่
เหนื่อย ฮะ
มาถึงตอนไหน
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าเลยเหรอ
ยังไม่ได้นอนเลย
โอ้โหยังไม่ได้นอนกันจริงๆ
เหนื่อยแล้วไปเล่นไอ้นี่สองรอบเหนื่อย
สนุกไหมพี่
มันมันมันหนักกว่าของจริงอ่ะเราขี่ของจริงแล้วมันมันไม่หนักขนาด
เราก็อยู่กับเจษนะครับผมตอนนี้สวัสดีครับเมื่อกี้ผมไปเจอเอกมาแล้วแล้วก็เจอน้าแมนมานะครับครับเป็นไงบ้างมาแต่วันไหน
สวัสดีครับผม ครับ ครับผม มาตั้งแต่วันศุกร์เลยครับพี่
โอ้มาก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ยเจออะไรเด็ดๆบ้างหรือยัง
มาก่อนเมื่อเลยครับ ก็ยังไม่เจออะไรครับเขาไปถ่ายเห็นเขาไปถ่ายรูปคู่นักแข่งกันผมยังไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้ยนักแข่ง
ใช่
แล้วพิตตี้มีไหมครับ
ไม่ไม่ชอบเลยเรื่องพวกนี้ผมไม่ไม่ได้
เออ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับว่าภายในเป็นยังไงนะฮะนี่ก็นะหลังจากที่เราก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วเนาะ
ใช่ได้ข่าวว่าสุขภาพ
ใช่ใช่ใช่
ต้องรักษาสุขภาพนะครับ
พอดีว่าก่อนก่อนหน้านี้ก็เจอปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเหล่านี้
ใช่เรา เราอายุเลขสี่แล้วเรารุ่นแก่แล้วดีกว่า
เออใช่ แก่แล้วจริงเราไม่เหมือนเดิม
<laughs> รุ่นแก่นี่ก็เป็นความดันแล้วครับตอนนี้
<laughs> ความดันเริ่มขึ้นนะฮะอ่ะตอนนี้เราก็เดี๋ยวรอเข้าไป
เดี๋ยวเรารอกินข้าวแล้วก็ไปเตรียมเชียร์นะครับปอตาราโลเบอร์ยี่สิบนะครับ
เชียร์เนาะ อ่า
ว่าที่จะได้แชมป์โลกอยู่แล้วนะครับต้องลุ้นเชียร์ครับสนามช้างบ้านเกิดเรานะครับ
นะ
เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
ครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็ได้บัตรกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่สแตนเชียร์กันนะครับว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแบบเฮ้ยบรรยากาศภายในสนามแข่งเนี่ยจะเป็นยังไงครับซึ่งเมื่อกี้ก็พาท่านผู้ชมนะไปเดินชมภาพบรรยากาศนะครับภายในบูธของยามาฮ่านะครับผม
อยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเชิญได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะ
What?
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านสู่ channel พีซีเป็นก็ได้นะ วันนี้ผมผมแม่ไม่กลับมาบ้านคนเดิม
<laughs>
ไงมาแล้ว
อะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะตอนนี้เราก็อยู่กับน้อยนะครับเจอกันอีกแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ มาช้านิดหน่อย แต่ตอนนี้กำลังจะวิ่งแล้ว ตัวเคมินคูโบ
อ่ะ อ่ะ โอ้ยเย่ ตอนนี้คนก็ เพียบเลย นะฮะ
โหนี่ต้องบอกเลยว่ากำลังใจ ล้นเหลือจริงๆครับ
ดูฝนครับดูฝน มันจะมาถึงเราไหม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ดูการแข่งขัน motogp นะฮะ กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าถามว่า ความรู้สึกนะครับในการ มาชมระหว่างที่บ้านกับที่สนามนะครับ อันไหนมันจะ สุดยอดกว่ากันบอกได้เลยว่าถ้าถ้าจะดูที่มุมกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเห็นทุกโค้งทุกอะไรเงี้ย คือดูที่บ้านอะ ว่าเขาทำมาก่อน คือดูที่บ้านอะอ่ามันก็จะ เห็น นะครับเห็นเห็นทุกมุมเลยนะฮะแต่เอาเรื่องของความเร้าใจนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ดูที่สนามนี่มันโคตรมันเลยนะฮะ เสียงเครื่องยนต์นะฮะเสียงท่อเสียงอะไรนี่แบบ เฮ้ยเร้าใจ เอาซะอยากได้ตัวพันกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปที่มาชม motogp นะครับที่ บุรีรัมย์นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ Yut Journey สวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า